หอมเจียวกรอบๆไปทานคู่กับหอยนางรมน่ะมันอร่อยมากเลยลูก หอยใหญ่หอยสดต้องหอยป้ารัตน์ลุงบอยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพามาที่ร้านยำหอยนางรมลุงบอยป้ารัตน์เจ้าดังที่พัทยานะคะ
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่ากับหกโมงเย็นนะคะ วิวทะเลสวยมากๆเลย มีลูกค้ามารอคุณป้าเยอะมากๆเลยนะคะมาต่อคิวตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ
คะ
ยอมรอยอมร้อนรอกันเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะ
รอ
ตอนนี้ก็รอไปจนค่ำแล้วค่ะ คุณป้ามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านคุณป้าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
คุณป้าคะคุณป้ามีเอ่อเมนูอะไรบ้างคะ
มีทั้งทรงเครื่องแล้วก็ยำนะลูก มีราคาร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยนะจ๊ะ
ของหนูขอร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะอันนี้คือเอ่อทานริมหาดได้เลยเหรอคะหรือว่า
จะทานริมหาดหรือจะเอากลับบ้านก็ได้นะลูกนะ
คุณป้าคะแล้วทำไมคุณป้าถึงเลือกที่จะขายยำหอยนางรมนะคะทำไมถึงไม่ขายยำอย่างอื่นอะไรเงี้ยยำทะเลอะไรพวกเนี้ย
น้องสาวป้านะอยู่ที่เขาสามมุกเขาแกะมาให้สดๆใหม่ๆทุกวันเลยลูก ป้าก็เลยมาดัดแปลงเป็นทรงเครื่องแล้วก็ยำให้ลูกค้า
อืม ค่ะ ตั้งแต่ที่แบบว่ามีโซเชียลแชร์กันอะไรเงี้ยคุณป้าแบบว่ายอดขายเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ ต้องเอาพี่น้องมาช่วยกัน
อืมวันหนึ่งนี่ตกเท่าไหร่ถึงร้อยโลไหมเนี่ย
ถึงค่ะถึงร้อยกว่าโลเลยแหละ
โอ้ค่ะค่ะก็คือคุณป้าดังแล้วคุณป้าจะแบบว่าลดปริมาณไหมคะ
ป้าไม่ลดราคามีแต่จะเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
เพราะอยากให้ลูกค้าได้ทานของอร่อย หอยป้ารัตน์สดใหม่ทุกวันนะลูก หอยใหญ่หอยสดต้องหอยป้ารัตน์ลุงบอยนะจ๊ะ
ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันจ้ะไม่มีวันหยุดนะลูกตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะลูก
อ๋อ
ที่หาดจอมเทียนซอยสิบเก้าหน้าแฟมิลี่มาร์ทนะลูก มาได้เลย
ป้ามีคนบอกว่าคุณป้าเนี่ยขายยำหอยนางรมหรือว่ายำหอมเจียวกันแน่
อันนั้นมันเป็น
ค่ะ
signature ของป้า หอมเจียวกรอบๆไปทานคู่กับหอยนางรมน่ะ มันอร่อยมากเลยลูก ลองมากินดูแล้วหนูจะติดใจ
อ่ะคุณป้าฝากร้านหน่อยค่ะ ฝากให้ลูกๆมาทานอ่ะ
ได้ค่ะ ร้านลุงบอยป้ารัตมาชิมกันนะคะหนูที่ต่อคิวอ่ะเมื่อยไหมลูกรอหน่อยนะลูกรับประกันว่าไม่ผิดหวังนะจ๊ะ
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ โอ้โห น่าทานมากๆเลย ตอนนี้ก็ระหว่างที่เรารออยู่นะคะ ก็มีคนมาเข้าแถว รอที่จะซื้อตลอดเวลาเลยนะคะ โอ้ รับประกันเลยว่าอร่อยแน่นอน นี่ค่ะกระถินนะคะ
ค่ะ
น่าทานมากๆ กระถินแบบเป็นยอดนะคะ ยอดกระถินอ่อนๆ ทานแกล้มกับหอยนะคะ รับประกันว่าอร่อยสุดๆ นี่จ้าตักราดแล้วนะ เดี๋ยวมันนับนะคะว่าหอมได้กี่ตักคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห แบบล้นๆจุกๆไปเลยนะจ๊ะ นี่ อ่า เป็นจานใหม่แล้วนะคะ หอยสดทุกวันนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สดนะ ของร้านป้ารัตน์เนี่ยสดตลอดเลย นี่จ้ะ ยำกันแบบว่าคุณป้าเนี่ยรีบทำให้ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องรอคิวนานเนาะ คือแบบเรายืนตรงเนี้ยกลิ่นหอม กลิ่นมะนาว กลิ่นน้ำยำนะคะ เตะจมูก หิวเวอร์ หิวปังไม่ไหวคุณผู้ชม ถ้ามานะคะที่หาดจอมเทียนก็อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ ร้านยำหอยนางรม ลุงบอยป้ารัตน์นะคะ อยู่ซอย สิบเก้า นะคะ แวะกันมาได้ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า